อันสุดท้ายนี่ไม่ทำอะไร
จุ๊บจุ๊บ จุงมือนะครับผมเออ
당신들 드라마에서 나올 만한 그런
ผมชอบตรงที่
ซีรีส์เลย
เป็นซีรีส์เลยนะผมชอบตรงที่เขาบอกว่ามั่นใจเอลไทยใช้เอเซอร์ เออ
어, มั่นใจ เอฟ ไทย ไทย เอเซอร์
อ๋อ สุดยอด สุดยอดสุดยอดพี่ชาย พี่ชาย
พี่ชายซีเนียร์
โอเคสุดท้ายนี้
พี่สรยุ
พี่ชาย
พี่สรยุ
พี่สรยุทธ
พี่ชายผม
พี่ชายผม พี่ชายผม ครับ เวลาอยู่ในสตูหนาวไหมครับ
지금 더워 죽겠어서 이거 벗고 싶은데
ร้อนมากอยากถอดจากเสื้อ
마지막 우리 스타일리스트분이 별로 안 좋아하세요.
แต่ถ้าถอดแล้วสตาฟเขาไม่ชอบ
อ๋อ ถ้าอยากดู ไปซื้อบัตรซุปเปอร์โชว์ไฟว์ เออ แล้วรอติดตาม นะจ๊ะ
뭐 꿈속에서 봐도 되고요.
ไม่ก็เจอกันในฝันก็ได้นะ
เอา
뭐든 다 할 수 있어요.
เพราะว่าในฝันเราทำได้ทุกอย่าง
เออ เออ ชี้นำมากเลยในฝันว่าทำได้ทุกอย่างสุดท้ายนี้ครับคุณ Siwon ครับอยากจะพูดอะไรหรืออยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมครับในวันนี้ก่อนที่เราจะไปสนุกใน part ของการเล่นเกมและทำกิจกรรมกัน
자, 이제 게임을 시작하기 전에 마지막으로 여기 계신 팬분들께 해주고 싶은 거나 하고 싶은 말이 있나요?
어, 뭐.
ใจดีใจดี
Thank you, 두지타니.
เออ น่ารักอ่ะ
어, 제 마음을 준비를 했어요.
เงียบนะเจ้าเด็กไทย
음. 어, 이거 아는지 궁금해.
อยากรู้ว่าทุกคนรู้จักกันหรือเปล่า
긴장되네요.
ตื่นเต้นครับ
แค่แค่รู้ว่าฉันรักเธอ มาเล่นในจนมีมันไม่ไหว เป็นเธอไม่ใช่จงยังไง เพียงเธอมาแค่เธอ
โอ้
พี่มาแล้ว
พี่มาแล้ว
โอเค 어 그래.
ใจใจดีสปอร์ตครับผม จากใจคุณ Siwon ก็คือต่อจากนี้ฉันไม่สามารถรักใครได้อีก 그러게 말이에요.
นั่นไงค่ะ
ใจดีจริง
나 진짜 착하시네요.
Chinese 포포타모. ๆโอเคเชิญคุณ Siwon ยืนขึ้นครับโอเคครับน้องๆชาวเอลครับเราพูดคุยกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะฮะ